สืบเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ยังคงไม่คลี่คลายพบว่าทรงตัวและมีแนวโน้มขยายวงกว้างส่งผลทำให้ราษฎรจำนวนมากต่างได้รับความเดือดร้อนไม่สามารถสัญจรออกจากบ้านไปมาได้ตามปกตินานกว่า 5 วันแล้วส่งผลทำให้เสบียงอาหารที่กักตุนไว้เริ่มหมดลงราษฎรบางรายที่มีเรือท้องแบนยังสามารถออกมาหาซื้อสิ่งของจำเป็นได้บ้างแต่บางรายไม่มีเรือจำต้องเดินลุยน้ำระดับน้ำสูงเฉลี่ย1เมตร40ถึง2เมตรล่าสุดทางด้านพระอาจารย์ออสจันทบันโนเจ้าวาดวัดจันนิมิตรพร้อมด้วยกลุ่มช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ศิษย์วัดจันทร์ได้ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูหล่มสักร่วมกตัญญูท่าพลส่วนราชการอำเภอหล่มสักผู้นำท้องถิ่นตลอดจนอดีตดารานักแสดงตลกชื่อดังจิตอาสานายพีรชัยรักเบิกบานอายุ 42 ปีหรือบอยชิงร้อยชิงร้านได้ร่วมกันนำข้าวสารอาหารแห้งข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอดไข่ไก่ไข่เป็ดน้ำดื่มตลอดจนยารักษาโรคจำนวน 420 ชุดใส่เรือท้องแบนนำแจกจ่ายกับราษฎรในพื้นที่ถูกน้ำท่วมขังหนักจำนวน 2 จุดคือหมู่ที่ 4 บ้านปากดุกและหมู่ที่ 6 บ้านปากดุกพัฒนาตำบลปากดุกอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นในกิจกรรมทำความดีเพื่อในหลวงถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอีกทางหนึ่งขณะเดียวกันได้มีชาวบ้านรายหนึ่งได้เสียชีวิตลงในขณะที่น้ำยังท่วมสูงและจำเป็นต้องประกอบพิธีฌาปนกิจศพโดยทางทหารม.1028 กองพลทหารม้าที่ 1 ได้สนับสนุนรถบรรทุกช่วยเคลื่อนย้ายศพและนำญาติพี่น้องฝ่ากระแสน้ำท่วมขังไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดแห่งหนึ่งด้วย